สามแสน
พ่อ โอนเงินให้ใครทั้งสามแสนน่ะ
จะใครล่ะก็แฟนพ่อไง
พ่อเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
โอ้ยแน่นอนนี่นี่นี่พ่อบอกแล้วไงว่าคนระดับพ่อเงี้ยมันจะพลาดเรื่องนี้ได้ไงวะ อ้าวจะไป แต่งตัวแล้วหล่อจะไปไหนวะ
วันนี้ผมมีนัดเดทนะครับพ่อ
นัดเดท
ครับ
แกนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเว้ย
แน่นอนอยู่แล้วพ่อ ผมลูกชายพ่อนะครับ
โอ้แกก็พูดเกินไป เออว่าแต่ ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันเป็นใครมาจากไหนหรือวะ เฮ้ยว่างๆพาพ่อไปดูหน้าหน่อยดิวะ
โอ้ no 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 ยังพ่อยัง คนนี้ผมยังไม่ได้เปิดตัวเอาไว้เปิดตัวเมื่อไหร่เนี่ย ผมค่อยพาพ่อไปเจอนะ
โอ้ แค่แฟนเองยังห่วงพ่ออีกวะ ฮะ อ่ะไปไหนก็ไปไป
โอเคพ่องั้นผมไปก่อนนะ
อ่ะ ไอ้นี่มันเชื่อไม่ทิ้งแถวเลยเว้ย <laughs> เอา เอาน้อง น้องเฮ้ย น้องเป็นไรเปล่าเนี่ย ไหวไหมไหวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปนั่งตรงนู้นนะ ค่อยค่อยค่อย เออค่อยค่อยเดินนะครับ ช้าๆครับ อ่านั่งตรงนี้นะครับ เออ <coughs> ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นนิดนึงแล้วค่ะ ต้อง ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันก็เป็นหน้าที่ของสุภาพบุรุษอย่างผมอยู่แล้ว
แหม ไม่คิดเลยนะคะว่า ยังมีผู้ชายดีๆแบบคุณหลงเหลืออยู่ด้วยอะค่ะ
แหม ไม่เป็นไรครับเรื่องเล็กน้อย
<laughs> ปรางนะคะ
เออ ผมอู่ครับ
อ๋อ คุณอู๋ ต้องขอบคุณคุณอู๋อีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณเคนอะไรกัน เรียกพี่อู๋สิครับ เรียกคุณเคนนี่มันรู้สึกห่างเหินเกินไปอ่ะ
<laughs> ค่ะ พี่อู๋ ว่าแต่ วันนี้พี่อู๋ว่างไหมคะ
อ๋อวันนี้เอ๊ะเราไม่นัดไหมเอ่ย อ๋อวันนี้ไม่มีนัดว่างพอดีเลยนะครับ
<laughs> พอดีปรางอยากจะชวนพี่อู๋ไปทานมื้อค่ำด้วยกันวันนี้เพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยเหลือปรางนะคะ ไปด้วยกันนะคะ นะคะ
เออ
ไปด้วยกันนะคะ
ได้ครับได้ก็ได้ครับ เพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณปางอุตส่าห์มีน้ำใจชวน ผมยินดีไปร่วมรับประทานอาหารค่ำด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
แปลกๆนะพ่อ
อะไรแปลก แปลกอะไรตรงไหนวะ
อย่างนี้ไม่เรียกแปลกให้เรียกอะไรอะพ่อ ไง ไปเจออะไรมา
เอ็งนี่พูดเหมือนรู้เลยว่ะ ข้าไปเจอสาวสวยคนนึงโว้ย เฮ้ยสวยตรงสเปคเลย
ไปเจอที่ไหนมาพ่อ
โอ้แถวนี้แหละ
แล้วพ่อรู้ได้ไงว่าเขาชอบพ่อ
ไม่รู้ละเฮ้ยแต่คนระดับพ่อเนี่ยเอ็งคิดว่าพ่อจะพลาดเรื่องนี้ได้ไงวะ
โอ้โห โอเคพ่อ งั้น ผมขอดูผู้โชคดีหน่อยดิ
แม่ดูเว้ยขนาดเอ็งยังไม่ให้ข้าดูเลยและข้าจะให้เอ็งดูได้ไงวะ
ได้ งั้น รอเปิดตัวพร้อมกันเลยเป็นไงพ่อ
เออ พูดจาเข้าทีว่ะเอาอย่างนี้เลยถ้าข้าจีบติดเมื่อไหร่นะเออค่อยมาเปิดตัวพร้อมกันดีป่ะ
ดีพ่อได้ ดิว
ดิว
<laughs> ผมมั่นใจของผมดีกว่า
อ่ะพอ
จ๋าว่าไงจ๋า หึอยากได้กระเป๋าใหม่เหรอ ได้สิจ้าเดี๋ยวพี่ใบจัดให้ เอ่องั้นสิบโมงเดี๋ยวพี่ไปรับนะเดี๋ยวเราไปห้างกันเดี๋ยวพี่พาเข้าช็อปเลย จ้ะ เจอกันนะจ๊ะรักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
อืม อืม อืมอืม สามแสน
พ่อ โอนเงินให้ใครทั้งสามแสนน่ะ
จะใครล่ะก็แฟนพ่อไง
พ่อเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
โอ้ยแน่นอนนี่นี่นี่พ่อบอกแล้วไงว่าคนระดับพ่อเงี้ยมันจะพลาดเรื่องนี้ได้ไงวะ ว่าแต่เมื่อกี้ข้าได้ยินอะไรแว่วๆจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าจะซื้อกระป๋องกระเป๋าอะไรเนี่ย แกก็ใส่ไปไม่เบาเหมือนกันนะเว้ย
ผมหรือพ่อที่ไม่เบาอ่ะ
แก
พ่อแหละ
แกแหละ
พ่อแหละ
เอาแล้วจะมาเถียงกันเรื่องอะไรวะเนี่ยเอางี้อ่ะไหนๆก็ไหนๆละวันเนี้ยเรามาเปิดตัวพร้อมกันเลยดีป่ะ กระเป๋า
มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอพ่อ
ไม่เร็วหรอกนี่ก็ตั้งเดือนกว่าแล้ว อืม
อ่ะโอเคถ้าพ่อโอเคผมก็โอเคอ่ะ
อืมพ่อพร้อมอยู่แล้วว่าแต่เองเนี่ยนัดสาวกี่โมงวะ
สิบโมงพ่อ
อืมดีเลยพ่อนัดบ่ายเพราะฉะนั้นช่วงเช้าพ่อไปดูของเองแล้วช่วงบ่ายเองมาดูของพ่อ โอเคป่ะ
คำพูดไปแปลกๆก็พ่อ
แปลกเลย
มันเหมือนผัดกันดูเลยอะ
ก็งั้นสิวะโอเค
โอเคโอเค
มา
อ่ะ
จึง อย่างนั้นดิวะ ลองมาแลกกันไหม
แลกอะไรพ่อ โอ้โห
เฮ้ย ทำไมมาช้าจังวะ ไม่ใช่โดนเทแล้วนะแก
บ้าปะเนี่ยพ่อ ผมนัดไว้สิบโมงนี่มันเก้าโมงสี่สิบห้าเองพ่อใจเย็นดิ
อืม
รักรอนานไหมคะ
ฟัง
ปาง
เฮ้ย
นี่พ่อพี่นะปางพ่อนี่ปางเมียผม
ไม่ เป็นไปไม่ได้
อะไรอะพ่อ
คือผู้หญิงคนนี้จะเป็นเมียของแกได้ยังไงในเมื่อผู้หญิงคนนี้คือแฟนของพ่อ
บ้าปะพ่อพูดบ้าอะไรของพ่อเนี่ย
ไม่บ้าเว้ยพ่อพูดจริง ถ้าแกไม่เชื่อ แกก็ถามบางปางดูสิ
เอา หายไปไหนแล้ววะ ปางหยุดเดี๋ยวนี้เลยมาคุยให้รู้เรื่องปาง ปางหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยปางกลับมาคุยให้รู้เรื่องก่อน
พี่โอ
จะไปไหนล่ะจ๊ะที่รัก
ปาง นี่เป็นเรื่องอะไรกันอธิบายมาเดี๋ยวนี้เลย
เออเออคือคือ
ไม่ต้องมาเออคือหรอกอธิบายมาเลย
เออ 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 ปังไม่รู้นี่ค่ะว่าพี่อูกับใบเป็นพ่อลูกกันนะคะ
เอ้าทำไมพูดมาหมาอย่างนี้วะปาง นี่ถ้าเราสองคนไม่ใช่พ่อลูกกันเรื่องทุกอย่างก็จบกันเหรอ นี่ ประเด็นน่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราสองคนจะเป็นพ่อลูกกันหรือเปล่านะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เธอนอกใจเราสองคนอยู่นะปาง เอ๊ะหรือว่า
ปรางจะเป็นพวกสิบแปดมงกุฎเชี่ยวหลอกคนทั่วไป
อุ้ยไม่ใช่นะคะพี่อู พี่อูอย่าเพิ่งเข้าใจปังผิดนะคะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ไม่ให้เข้าใจแบบเนี้ยแล้วจะให้เข้าใจแบบไหน
แบบนี้มันก็เข้าข่ายพวกสิบแปดมงกุฎ ไบรท์รีบโทรแจ้งตำรวจเลย
ได้ครับพ่อ
โอ้ไม่ไม่ไม่ค่ะอย่าโทรแจ้งตำรวจนะคะปางปางไม่อยากติดคุกนะคะอย่าอย่าโทรแจ้งตำรวจนะคะ
แต่ดูสิ่งที่เธอทำดิปางเธอทำอะไรลงไปบ้างเนี่ย
ใช่ เสียเงินน่ะไม่ว่าแต่ไอ้เสียใจนี่สิ นี่รู้ไหมกว่าฉันจะ move on ออกจากแม่เจ้าไว้มันใช้เวลานานแค่ไหน ฉันหวังที่จะได้เจอผู้หญิงดีๆแบบแม่เจ้าไว้และดูสิ่งที่ฉันเจอดิ
ถูกต้อง ปาง เธอนี่มันเป็นผู้หญิงที่เหี้ยมไม่มีมอม้าเลยนะ นึกออกปะ ฮะ ไม่คิดเลยว่าเราสองคนพ่อลูก จะมาเจอความรักจอมปลอมแบบเนี้ย
เออคือ
ไม่ต้องมาเออคืออะไรทั้งนั้นแหละ
ฉัน คืออะไรทั้งนั้น แกต้องเตรียมตัวรับกรรมได้เลย ไป โทรเรียกตำรวจเลย
ได้พ่อ
ไม่นะคะ ป้าขอร้องล่ะอย่าเรียกตำรวจนะคะป้าไม่อยากติดคุกนะคะนะคะฟังกันก่อนนะคะ
อย่างเธอ ไปรับกรรมต่อในคุก
ไม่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  ไม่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 อย่าแจ้งตำรวจเลยนะนะคะอุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะป้าขอโทษจริงๆนะคะนะคะ
ครับ เรามีสิบแปดมงกุฎครับเราเจอสิบแปดมงกุฎครับผม ครับหมู่บ้านครับอยู่ที่หมู่บ้าน